안녕하세요 พวกเราเซนเนอร์ซังรังแฮโยเคกันหัวนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ซึ่งเรา ห่างหายจาก map นี้ไปนานมาก ซึ่ง map ที่แล้วที่เราอัดคลิปจบอัดคลิปไปแล้ว แล้วเราก็เล่นนอกรอบแบบจบไปแล้วนี่คือตอนที่สอง ของ map นี้นะ เราไม่ได้มาเล่นนานแล้วแต่ ID หลักอะเล่นไม่ได้เราเลยมาเล่น ID รองแทนแล้วกัน เพราะว่า ID รองมันมี map หนึ่งที่ ID หลักเล่นไม่ได้เหมือนกัน ก็คือฟรีทูฝาต้ม <laughs> เดี๋ยวก่อนนะฟรีทูเลยนะ พี่เอกฟรีทูเลยนะพี่เอก
Fears 2 ฝาต้มตอนที่2ใช้เว
ใช่เฟียทูฝาต้ม เกมเนี้ยมันเหมือนที่พี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์เล่นเลย เดี๋ยวเราค่อยอัดเข้าขอเล่นแบบให้แบบซินก่อนละกันนะ แบบคุ้นเคยเนาะ อะไรประมาณนี้ อันนี้เราจะ เข้าแบบไปกันเลย มาหาอันนี้ก่อน
มึงลองไปถามอาจารย์มึงดู นั่นแหละ มันก็เป็นผลดีนะเว้ย ถ้าเราดูเป็นแล้วเรารู้อะมันช่วยเราได้
หาสักคนเอ้ย ขออภัยกับเสียงพอดีไอ้นี่เดี๋ยวหาสักคนน้อยแล้วก็หาเพลงฟังไป
แชร์สองแชร์นะครับ ขึ้นไปดูก่อน เมื่อกี้มันมีเสียงกระทืบเท้าอยู่ข้างบนด้วย นี่มึงเอาโอ้ยแม่งกูก็เหมือนใจร้ายกันด้วยว่ากลัวไหม วิ่งไปดูรวดเดียวได้ไหม มีอะไรวิ่งออกมานะ
ใจเย็นนะครับ ให้ผมส่งเท้าหน่อยครับทางขึ้น
กูเชื่อว่าถ้าจะเป็นห้องแม่บ้านมันต้องมีอะไรให้เราจุดสังเกต
ครับ
ให้เรารับรู้
กลัวเข้ามาตรงนี้
ดูไปดูให้ดู
ครับ
มองตรงมุมด้วย อย่าไปใกล้ลวดนะ
อันนี้คือเรานี่เราเล่นนอกรอบนะ อันนี้คือเราเล่นนอกรอบนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไม่รู้ว่าแบบนี้ อาจน่าจะหายไปแล้วแหละ หาไม่เจอถ้าใคร กดถูกใจเก็บไว้อ่ะ ก็อันนี้คือแบบเก่านะ แบบที่เราเล่นจบไปแล้ว แล้วเราก็มาต่อแบบนี้ เพราะว่า ID หลักเล่นไม่ได้เราก็เลยไปเล่น ID รองแทน เรื่องไอดีลองแทนเพราะไอดีหลักมันไม่ได้ มันไม่รู้เป็นไร เดี๋ยวคุณเล่นหนึ่งคน อายรีบอัดไม่ใช่เลยนะ เริ่มเมื่อยแล้ว เริ่มเมื่อย โอเคกับเสียงพอดี เพิ่มเติมก็เป็นอย่างนี้แหละ มันจะขาว ตอนสาวๆ อันนี้คือบอสภาคนี้นะ เป็นตัวผู้หญิง เอ้า เก็บให้ครบก่อน เราจะเอาร่างกายแบบใหญ่ๆ กำยำ ขออภัยกับ อาการกระตุกด้วยนะ โอ้โหเท่าไหร่ โอ้ นี่อะไร ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะติดเกาะค่ะช่วยด้วยค่ะติดเกาะค่ะ จะบ้าเหรอ จะมาติดเกาะอะไร เรา teleport ไปเลย ว่าเราผ่านแล้ว อันนี้โซนที่2ใช่ไหม ถ้าใครได้ผ่านมาตรงนี้เราก็ ขอ warp แล้วกันเพราะว่าเราผ่านแล้ว เราได้ผ่านแล้วเราขอ warp แล้วกัน น้องเบนใจเย็นน้อง พอดีคนที่เราติดตามเขามา วิกฤต โซนนะ สู้เหรอ ไว้ บอสสู้ บอสสู้ มันสู้ สู้เหรอ มันสู้ มันสู้ สวยแล้วบอสสวยแล้วไอตัวใหญ่มันสู้ สวยแล้วไอตัวใหญ่มันสู้ เราไม่ตัวใหญ่พอ เราตัวใหญ่ไม่พอ ตัวใหญ่มันสู้ ตัวใหญ่มันสู้ สวยแล้วงั้นก็ออกแล้ว จะไม่รู้ว่าเคยอ่านแบบนี้ไอแบบที่มันภาคแรกไปหรือเปล่านะเพราะว่าเรามาอ่านภาคที่สองเพราะว่าเซิร์ฟ เพราะว่าไอดีหลักเล่นเซิร์ฟเล่นภาคที่สองไม่ได้ เล่นได้แต่ภาคแรก สวยละ ไอ้ลูกตัวใหญ่นั่นนะมันสู้มันเก่งอะ สวยและสวยและสวยและสวยเราและสวยและ เอาพวกกีกี้ก่อน พวกตัวใหญ่อย่าพึ่งเลยเอาพวกกีกี้ก่อน โอ้ยสวยละ ไม่มี skin ไอ้ เอาตัวใหญ่ด้วยเพื่อนเดี๋ยวฉันนำพาเดี๋ยวฉันนำเธอไปตัวใหญ่ ช่วยกันเพื่อนตัวใหญ่ฉันคนเดียวไม่ไหวอ่ะ แม่ฉันคนเดียวไม่ไหวเพื่อนมาช่วยหน่อยตัวใหญ่อ่ะ เนี่ยตัวใหญ่เนี่ย มาช่วยหน่อย
วันนี้กำลังหาฟัง
ไอ้ ติดอย่างนี้ก็ทุบอย่างนี้ทุบฟรีอีสปอร์ต ทุบฟรีอีสปอร์ตทุบฟรีอีสปอร์ตเขาเรียกว่าจุกจุกจุกตีจุกตีเข้าใจไหมจุกตีเนี่ยจุกจุกตีจุกตีจุกตีมา มันจะมวยยังไงปลายังไงปลามายังไงยังไงปลามันยังไง ที่จะเป็นปลากระโฮปลาทอดสลิมเลยเนี่ยปลาทอดเลยเนี่ย แป้งทอดสลิมไว้ฮะ เนื้อแน่ๆเลยนะไอตัวเนี้ยอะฮะยังไง
จะกินแกงฮังเลไหม
ยัง
จะกินหรือเปล่าจะอุ่นให้
ไม่เอา
ไปละทำงาน เอ้ยมีแกงเด็กในหม้อก็แล้วกันในตู้อ่ะ อยู่ในตู้
ขออภัยกับอาการกระตุกด้วยนะ
เอาคนละคน
โอเค โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปแล้วล่ะ บาย